ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่น 2 8 ชุด 3 ตัว 081 426 เลขชุด 2 ตัว 20 23 25 26 27 80 83 85 86 87 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่น 0 เข้าหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 01 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 10 อาจารย์ฮวดงวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่นบน 9 เลขชุด 2 ตัวบน 91 94 95 96 97 98 ล่างให้เด่น 0 เลขชุด 2 ตัวล่าง 00 02 03 06 07 09 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่นบน 8 เข้าหลักหน่วยบน ชุด 2 ตัว 81 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 18 เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่น 5 8 0 2 เลขชุด 2 ตัว 52 54 56 50 82 84 86 80 ชุด 3 ตัว 752 154 486 280
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์